วันนี้มีผ้าอินโดละพื้นดำนะคะ เป็นดอกสีต่างๆมาแนะนำนะคะ เริ่มจากผืนแรกนะคะ เป็นลายดอกพิกุลนะคะ พื้นดำดอกพิกุลสีเขียวนะคะ ราคา 280 บาท ทุกผืนกว้าง2เมตร20เซนติเมตรนะคะ กว้างมากๆนะคะ เย็บริมมาแล้วนะคะ เย็บริมมาแล้วทุกผืนนะคะ สามารถนุ่งพันได้เลยหรือว่า นุ่งเอาไปตัดเป็นเสื้อเป็นผ้าถุงเป็นกางเกง เป็นกระโปรงเป็นชุดได้หมดเลย2นะคะ พื้นดำนะคะ ดอกสีฟ้านะคะ พื้นดำดอกสีฟ้านะคะ ผืนที่3นะคะ พื้นดำดอกสีแดงเขียวนะคะ ราคา280 บาทนะคะ กว้าง2เมตร20เซนติเมตรนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นดอกกุหลาบนะคะ เป็นดอกกุหลาบนะ ดอกกุหลาบดอกสีครีมส้มเขียวนะคะ ใส่กับเสื้อสีโอรสก็ได้นะตัวนี้ ต่อไปนะคะ เป็นลายนกยูงนะคะ ลายนกยูงนะคะ พื้นดำ ดอกแบบแล้วก็นกยูงตัวสีเขียวนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นลายช่อดอกไม้นะคะ พื้นดำดอกสีแดงเหลืองเขียวสามารถแมทกับสีดอกได้เลยนะคะ ถ้าใครใส่กับเสื้อสีแดงก็ได้นะคะ ตัวนี้ ให้เข้ากับดอกผ้าค่ะ ก็สวยนะคะ ต่อไปนะคะผืนที่7นะคะ เป็นลายดอกชบานะคะ เป็นลายดอกชบานะ พื้นดำดอกชบานะคะ ใส่กับเสื้อสีเหลืองสีแดงสีเขียวได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นลายนกยูงนะ เป็นผืนที่8นะคะ ลายนกยูงนะคะ ผืนที่8ราคา280 บาทนะคะ นกยูงสีเขียวนะคะ ต่อไปเป็นผืนที่9นะคะ ผืนที่9นะ เป็นลายดอกพุทธรักษานะคะ ลายดอกพุทธรักษานะคะ เป็นดอกไม้สีแดงนะ ใส่กับเสื้อสีแดงก็ได้นะคะ เป็นพื้นดำทุกผืนนะคะ ต่อไปเป็นต้นโพนะคะ เป็นใบโพนะคะ ลายใบโพนะคะ ตัวนี้ใครสั่งเป็นลายใบโพนะคะ เป็นผืนที่10นะคะ ราคา280 บาท ต่อไปเป็นลายคนโทค่ะ ลายคนโทนะ280 บาททุกผืนผ้าซับน้ำดีนะคะ ตัวผ้าเป็นอินโดแท้ 100% นะคะ ต่อไปผืนที่11นะคะ เป็นลายดอกเบญจมาศนะคะ ดอกเบญจมาศนะ ราคา280 บาท เป็นอินโดแท้ค่ะ ต่อไปค่ะ ผืนที่12ต่อไปเป็นผืนที่12นะคะ เป็นลายช่อดอกไม้ใบไม้นะคะ ตรงนี้เป็นสีแดงนะ พื้นดำนะคะ ราคา280 บาทนะคะ เป็นอินโดแท้ทุกผืนนะคะ ตัวนี้ใส่กับเสื้อสีแดงก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ลายใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นพื้นสีน้ำตาลนะคะ ตรงนี้เป็นสีเหลืองใส่กับเสื้อเหลืองก็ได้ค่ะนี้นะคะโอเคผืนสุดท้ายนะคะ เป็นลายดอก เบญจมาศนะคะ โอเค